ฉัน เรียกคุณแม่ว่า ท่านประธานนะ ท่านไม่ใช่แม่แท้ๆ แต่ฉันรู้เรื่องนี้ ตอนวันเกิดอายุเก้าขวบ พ่อก็ไม่อยู่บ้าน คงไปเที่ยวกับแฟนของเขานั่นแหละ นี่แหละ โฉมหน้าที่แท้จริง ของครอบครัวฉันที่คนอื่นอิจฉา
คุณจีซูโฮ ฉันได้เรียนรู้เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับตัวคุณค่ะ ถึงคุณจะไม่ได้พูด แต่จริงๆแล้วคุณกำลังพูดอยู่ มันคือสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ เพราะงั้นถึงคุณจะไม่ได้พูด แต่คุณก็พูดในแบบของคุณ ฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะ เวลาคุณพิมพ์มาแค่จุดจุดจุด ฉันก็คิดว่า อะไรเนี่ย เมินอีกแล้วเหรอ มีปัญหามากไหมเนี่ย ฉันเคยคิดแบบนั้น แต่ว่าคุณน่ะ กำลังพูดอยู่ตลอดสินะคะ คุณพูดในใจว่าไปให้พ้น พูดว่าช่างเถอะ พูดว่าช่วยฉันด้วย พูดว่ากอดฉันที หรือไม่ก็พูดว่า อยากร้องไห้ ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าความเงียบเป็นวิธีหนึ่งที่คุณใช้สื่อสาร เพราะงั้นเวลาที่ คุณมองฉันโดยไม่พูดอะไร เหมือนอย่างตอนนี้ ที่คุณมองฉัน ฉันถึงอยากกอดคุณค่ะ ร้องอีกหน่อยนะคะ